เอามาบัดนี้สิได้ว่าตาละอองตาดอกไม้จอง ตะวิดไปหลายหม่องคนสวรรค์แหลมทองเทิงยองมารูปคองเป็นตลกนักร้องเทิงยองหอดพยอง ยังละวะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง บ่ได้พาพี่น้องลงทงสองมื้อ
คนหูหมดสมองประวัติเก่าแหลมทองเขาว่ามีเมียสองเป็นเรื่องจริงเด้อน้อง
โอ้ย เว้าจั่งใดเขาบ่ฟังกันว่าหยุดเว้าหยุดเว้ามันย่างแล้วมันภาพมันสะเทือน
ได้บ่ได้มาติดตามมาเบิ่งมือพี่น้องมา มันสิเป็นจังไดมันสิออกหัวออกก้อย มาพี่น้องมาพาไปเบิ่ง
บ่ได้มาสองมื้อยังดำบ่ทันแล้วอยู่ไหลเพิ่นก็ได้
ต่อเมียก็ติดต่อบ่ได้ ลงแม่ก็จม สิไปดำนาให้อยู่ นี่แม่น
ทางพุ่นคือเพิ่นดำแล้วแล้ว
มันคือเกิดหลายแต่ มันมาแต่ใดก็ดอกกระเดีย มาแม่หน่อย
เจ็บแอวอยู่ปานใดก็มาเด้พี่น้อง บอกว่าอย่ามาอย่ามา 3-4 มื้อค่อยมาเทื่อหนึ่งก็บ่ฟัง บ่มีหยัง เพิ่นจ่มให้แม่นุ่ยว่าคิดต่อแม่นุ่ยบ่ได้ ขาแม่นุ่ยลงบ่ได้ขาแม่นุ่ยเป็นแผลก็บอกว่าขาเป็นแผล ไปสุมขยะ บัดมีลวดอยู่ในกองขยะเลยสุม ไปย่างของลวดบัดนี้ สนลวดมาดีดดงใส่ของ ใส่บีแข้งนั่น ติดได้แกะออกพู้นตัวลวดติดไฟแหมลวดเป็นไฟแหม จมแต่เก็บแอวหากบ่อยู่สุขอยู่เซา มื้อนี้มื้อโชคมื้อหมานให้พี่น้องมันหมานร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเด้อ ให้พี่น้องมันหมานมื้อนี้ แดดแห้งเด้พี่น้องมื้อนี้พุ่นน่ะ โอ้ยบรรยากาศ อากาศดีขนาดเลยมื้อนี้ปลอดโปร่ง หลังจากที่บ่ได้ลงมา2 มื้อ บ่กล้าออกไปไสดอกพี่น้องเอ้ย มันยับเข้ามาใกล้ ยับเข้ามาใกล้แล้ว อยู่สารคามนี่พี่น้อง ฮอดสารคามแล้ว ติดจักว่าจักคน เมื่อวานหัวหน้าก็มาบอกว่า พ่อกับแม่เจ้าบ่ต้องพากันออกไปไสเด้อ หากินเมาะๆแมะๆอยู่นำแถวบ้านเฮานี่ล่ะว่าซั่น นี่หยังบ่อันนั้น ฮะ คือพิจารณาโดนแท้ ลูกหรือหลานมัน มันมีแต่ลูกมันบ่ โอ้ย ไข่อยู่ งามอยู่เด้ล่ะ เต้นหยอกๆอยู่ เอามือออกบ่ได้เลย ให้เบิ่ง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่
หลังเคยติดนี่ล่ะ ค่อยติด
ติดแต่ตัวเดียวๆ หลังเดียวๆนี่ล่ะ อยากได้ปูอ่ะ กี้อิ่มพุ้นเด้ สองโตน่ะ โตบักใหญ่หนึ่ง กี้จ้ำดองมันเอาออกยากก็บ่ต้องเอาออกดอก พ่อใหญ่เอาไว้เป็นเหยื่ออยู่หั่นล่ะ เอาออกยาก มันสิลำบากเจ้า จั่งใดก็ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเอ้ย แม่หนุ่ยกับพ่อแหลมก็มีแต่ความห่วงความใยพี่น้องล่ะมาฝาก มีแต่บักหอย เอาไว้หั่นล่ะ ปลาเดิดเอาไว้เป็นเหยื่อมัน หัวหน้าว่าเจ้าพ่อลาวเฒ่าแล้ว อย่าพาลาวไปไส ว่าซั่น ให้อยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้านแล้วแต่ลูกเพิ่นจักเว้นตะเวนไปไสแหน่ อากาศดีแฮงมื้อนี้ บรรยากาศคือดีคักแท้ มีหยังบ่
นี่เนาะ
เต้นหยองๆ มาอีกแล้วพี่น้อง เอ้ย ให้เบิ่ง
มันเดือนสิมืดเลย
เห็นบ่ ตัวนี้คือสีไข่ๆ แบบนั้น
นำกันนี่แหละ
เอามันเป็นสาวแล้วเด้ล่ะนี่ บ่แม่นลูกมัน
โอ้
โอ้ ตัวนี้ไข่กว่าตัวนั้นอยู่ ไข่เบิ่ง กำได้ดี ได้สองตัวแล้วบัดนี้ ตัวงามตัวละมื้อนี้ หลังจากที่บ่มาสองมื้อ มักแบบนี้เนาะพ่อ มาซุมื้อหลายมันบ่ติด ต้องเว้นมื้อไว้ เขย่าแหน่ มันมีแต่ขี้ไคลน้ำเจาะ ล้างน้ำแหน่ ได้สองตัวแล้วพี่น้อง ได้สองตัวแล้ว ไคอยู่มื้อนี้ บางคนก็สิว่า พากันอยู่แต่หม่องเก่าๆ เพราะว่าเฮาบ่มีหม่องไปพี่น้อง เฮาก็เลยหากินอยู่หม่องเก่านี่ล่ะ บ่มีหยังซ้ำหม่องนี่ หลังนี่ หม่องหากินเพิ่นก็มีแค่นี้เนาะ เพราะว่าเฮาบ่แม่นคนพื้นที่ เฮาบ่ฮู้หม่องไป ถ้าบ่ลงบึงก็มาท่ง แต่แขกหลอดเพิ่นฮู้หม่องไปหม่องมา เพิ่นก็บ่อึดหม่องไปแล้ว ไปละพู้น ไปทางพู้นบัดนี้ บรรยากาศดีบ่พี่น้อง โอ้ย สะออนเนี่ย แต่ว่าบ้านแม่นุ่ยบ่มีดอกว่าทุ่งนาแบบนี้ ส่วนมากบ้านแม่นุ่ยมันสิเป็นสวน กับไฮ่อ้อย กับงัวนม ฟาร์มงัวนม ส่วนอีพ่อ พู้น งอมเงาะงอมเงาะอยู่ไฮ่นาพู้น ได้แล้วสองโต บรรยากาศดีคักดีแน่ กินข้าวงายไปน้อพี่น้องเอ้ย รอพ่อรอพ่อ เราคุมเอาขี้ขากออกจากอันคอนโดเรา มันเอาออกบ่ได้ก็บ่ต้องเอาออกดอก กบบ่เข้าคอนโดมีแต่หินขากเข้า พ่อ มีหยังบ่
โอ้ยมีแต่ขี้คัก
เอ้า มันเข้าไปอยู่หยังแนวคนบ่กินนะ โอ้หมานำขี้ขากละคอนโดนะ ไก่เบิดไป
ใกล้แล้ว พวกมึงนี่ก่อน
ไปแล้ว
นี่เลาะไปสิ
มันสิย่างไปดอก รอบเจ้าเฮ็ดบ่เห็นติดจักอัน ที่มันติดอยู่นั่นมีแต่รอบซื้อแหม ระวังคุ้ยส้นเด้อไปไกลมันหลาย นั่นนั่นนั่น เดี๋ยวแม่หนุ่ยพาไปเบิ่งคนเลี้ยงเป็ดเพิ่นมาคุยนำ เดี๋ยวแม่หนุ่ยพาไปเบิ่งเป็ด มีฮอดเป็ดพี่น้องมื้อนี้ มาซุมื้อคือบ่เห็นเป็ด เป็ดไข่เป็ดไล่ทุ่งเพิ่น ป๊าดบักหลายโตหนึ่ง จักเพิ่นมาปล่อยแต่มื้อเหิงบุ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ สำหรับมื้อนี้สำบายดีค่ะ